สวัสดีครับ หลังจากที่ เราเนี่ยได้เริ่มอ่านครั้งแรกไปแล้วนะครับ เราก็จะมา เริ่มอ่านครั้งที่2กันครับ ทีเนี้ยอ่านครั้งเนี้ยหลังจากเราใส่รหัสไป ส่วนใหญ่แล้วถูกไหมเราก็จะมาเริ่มโยงแล้วว่า รหัสไหนส่งผลต่อรหัสไหนยังไงนะครับ ครั้งเนี้ยเป็น ครั้งที่เป็นการอ่านที่สำคัญแล้วนะโอเคนะครับ มาเริ่มกันเลย เพราะว่าขณะนี้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 สำหรับช่วงปี พ.ศ. 2555 ถึง 2559 ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ แผนฉบับนี้วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตจะมีอะไรบ้างนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตจะมีอะไรบ้างนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงระดับโลกและระดับประเทศที่มีผลกระทบต่อไทยนะครับ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ย ทำให้เกิดความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศนะครับความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศเนี่ยคือรหัส 02 ถูกไหมครับ โอเค เช่นการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ การเปลี่ยนแปลง ภูมิอากาศโลกนะครับ ที่ทำให้เกิดภัยพิบัติรุนแรง ซึ่งเราก็โดนเรื่องน้ำท่วมอย่างครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้ว บางอย่างก็ทำให้เกิดทั้งความเสี่ยงและโอกาสในการพัฒนาประเทศครับ ความเสี่ยงเนี่ยคืออะไรครับ ความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศ คือรหัส 02 ถูกไหม อ่านครั้งแรกเนี่ย เราไม่ได้เห็นมันไฮไลท์ไว้ไง เราเลยอาจจะ ลืมไปถูกไหมครับ ในฐานะเยาวชนของชาติครับ นักเรียนจำเป็นต้องรู้ว่าอนาคตของประเทศจะเป็นอย่างไร จึงขอนำสาระที่สำคัญบางส่วนเนี่ย วิเคราะห์ไว้ในแผนฉบับนี้มาถ่ายทอดให้ทราบ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลง บางประการที่ทำให้เกิดทั้งโอกาสและความเสี่ยงครับ ได้แก่การปรับตัวเข้าสู่ เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางครับ อันนี้ก็คือ 05 ถูกไหมครับ ปัญหาความมั่นคงทางอาหารเนี่ยคือ 03 ถูกไหมครับ ส่วนพลังงานเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงถูกไหม และการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเราครับ หรือประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็คือรหัส 01 ครับ โอเค ตรงนี้เนี่ย เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงบางประการเนี่ยทำให้เกิดถูกไหม ทำให้เกิดทั้งโอกาสถูกไหมครับ โอเคครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถจะ มั่นใจได้นะว่าไอ้05 03และ01เนี่ย มันจะทำให้เกิดการ มันจะทำให้เกิดทั้งความเสี่ยงและโอกาสหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองอ่านไปเรื่อยๆก่อนมันอาจจะทำให้เกิดก็ได้ถูกไหมครับ โอเค การปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางเช่นการรวมกลุ่มภายใต้กรอบการค้า อาเซียนกับจีนญี่ปุ่นและอินเดียการเป็นประชาคมอาเซียน จะมีผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของไทย เนี่ยครับ การพัฒนาเศรษฐกิจของไทยเนี่ยมันดันไม่เป็น ไอ้นั่นถูกไหม ถึงเป็นเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้อยู่ดีเพราะว่ามีผลกระทบเนี่ยไม่รู้ว่าทางด้านบวกหรือทางด้านลบถูกไหม แต่มีผลกระทบเนี่ยเหมือนจะเป็นทางด้านลบมากกว่านะครับ ถ้าเราเตรียมการไว้พร้อมผลของการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะเป็นโอกาสในการพัฒนาประเทศนะครับ โอกาสในการพัฒนาประเทศนะครับก็คือ10นั่นเอง ครับ ถ้าเราไม่พร้อมก็เป็นความเสี่ยงที่น่าวิตกความเสี่ยงเนี่ยคืออะไรครับคือ02ครับ ปัญหาสำคัญระดับโลกประการต่อมาครับคือปัญหาความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรถูกไหม โอเค ไปต่อแผ่นถัดไปครับ การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในฐานะที่ไทยเป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญของโลกก็ควรมีผลเป็นโอกาสครับ แต่หากเราประมาทโอกาสก็จะกลายเป็นความเสี่ยงครับ เพราะต้องแข่งขันกับประเทศในอาเซียนด้วยเช่นเวียดนามครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจของไทยนั้นแนวโน้มอัตราการขยายตัวและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอยู่ในเกณฑ์ดีครับทั้งภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและการท่องเที่ยว มีการเชื่อมโยงทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศครับโดยเฉพาะด้านการค้าและการลงทุนถ้าเราสามารถแก้ไขจุดอ่อนเช่นกฎหมายกติกาครับ และระเบียบทางเศรษฐกิจที่ไม่เอื้อต่อการ จัดระบบแข่งขันที่เป็นธรรมและเหมาะสมการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก็จะเกิดเป็นโอกาสครับแต่ถ้าทำไม่ได้หรือทำล่าช้าก็ย่อมเป็นความเสี่ยงครับ โอเคที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ ส่วนหนึ่งเป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นความเสี่ยงหมดเลยนะครับ ในทุกการยกตัวอย่างเลยถูกไหม โอเคครับอ่านต่อ เพื่อให้เราสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกับประเทศได้แก่ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งยึดโยงคนทั้ง ซึ่งยึดโยงคนในชาติให้เกาะเกี่ยวกันอย่างแน่นแฟ้นอันนี้เขา หมายถึงการรองรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพและต้องสร้างภูมิคุ้มกันประเทศนะครับ เพื่อเป็นรากฐานเพื่อเป็นฐานในการพัฒนานะครับส่งเสริมนิยมส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดีงาม ซึ่งทำให้คนไทยเป็นปึกแผ่นลดความขัดแย้งส่งเสริมภาคเกษตรนะครับ แล้วก็รายได้เป็นรวมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนท้องถิ่นให้เป็นพลังหลักในการพัฒนาฐานรากของประเทศให้มั่นคงครับและที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ภูมิคุ้มกันดังกล่าวเนี่ย ภูมิคุ้มกันดังกล่าวก็คือที่กล่าวมาทุกอย่างเลยเนี่ยมี04 06 07กับ09เนี่ยจะช่วยทำให้เกิดโอกาสครับ และลดความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนครับโอเคทีนี้หลังจากที่เราอ่านไปเนี่ยเราก็มาเริ่มร่างกันครับเริ่มร่างกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ถูกไหม แผนพัฒนาฉบับนี้วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตจะมีอะไรบ้างครับ จะมีอะไรบ้างถูกไหมเราลองอ่านไปเรื่อยๆครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลง ระดับโลกและระดับประเทศถูกไหมครับที่มีผลกระทบต่อไทยนะครับ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างทำให้เกิดความเสี่ยงเช่นการเปลี่ยนแปลง อะไรครับ ภูมิอากาศโลกถูกไหม ดังนั้นเนี่ย เจ้า สาระสำคัญเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตเนี่ย สาระสำคัญบางส่วนเนี่ย ก็คือ อะไรครับ คือเหมือนกับสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตถูกไหมโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงบางประการครับ คือความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศนะครับได้แก่ ก็เหมือนกับ อะไรครับ08เนี่ยหรือสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตเนี่ย มีอะไรบ้างครับ มีการเหมือนกับการปรับตัวเข้าสู่ เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางถูกไหม ก็คืออะไรครับ05ถูกไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ ปัญหาความมั่นคงทางด้านอาหารถูกไหมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจของและสังคมของประเทศเราก็คือ03กับ01ครับ ถูกไหมครับ แล้วก็การปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางเนี่ยเช่นการรวมกลุ่มภายใต้กรอบการค้าเสรีอาเซียนเนี่ย จะมีผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยครับ ถ้าเราเตรียมการไว้พร้อมเนี่ย ก็คือ05เนี่ย จะเป็นส่งผลต่อ10แล้วก็02ครับ ถูกไหมเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน03เนี่ยหรือการปัญหาความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ย ด้วยข้อจำกัดอะไรเนี่ยที่เขากล่าวมาเนี่ยนะครับ จาก หน้านี้นะครับ ถ้าเราประมาทโอกาสก็จะกลายเป็นความเสี่ยงครับ นี่ผลเป็นโอกาสโอกาสนี่คือ10ถูกไหมแต่ความเสี่ยงนี่คือ02ก็แสดงว่า03หรือความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยก็ส่งผลให้เกิด10กับ02เหมือนกันนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจของไทยครับแนวโน้มอัตราการขยายตัวและเสรีภาพทางเศรษฐกิจอยู่ในเกณฑ์ดีครับทั้งภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและการท่องเที่ยว มีการเชื่อมโยงทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศโดยเฉพาะ ด้านการค้าและการลงทุนครับถ้าเราสามารถแก้ไขจุดอ่อน และระเบียบที่ไม่เอื้อต่อการจัดระบบการแข่งขันที่เป็นธรรมเนี่ยและเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก็จะเกิดเป็นโอกาสครับเป็นโอกาสอีกแล้ว นะครับหรือเป็นความเสี่ยงครับ ดังนั้นก็อันนี้ก็โยงไปเหมือนกันนะครับ เพื่อเราสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือเราต้องมีภูมิคุ้มกันถูกไหม ภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นเหมือนกับอะไรที่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะ เป็นรหัสหนึ่งถูกไหมครับแต่ว่า เราเรียกเจ้า4ตัวเนี้ย04 06 07แล้วก็09เนี่ยนะครับเป็นภูมิคุ้มกันถูกไหม อย่างที่แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับเขาบอกว่าภูมิคุ้มกันดังกล่าวเนี่ยจะช่วยทำให้เกิดโอกาสและลดความเสี่ยงครับเกิดโอกาสก็คือเกิด10ถูกไหมแต่ว่ายับยั้ง02ถูกไหมครับ ยับยั้ง02ถูกไหมครับ เกิด10ยับยั้ง02นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเรามาล่างแมปกันต่อ นะครับ กลายเป็นเหมือนกับมี อะไรครับมี04 06 07 09อยู่ข้างล่างถูกไหมครับ มันทำให้เกิดโอกาสครับ แต่ว่ามันทำไมครับมันยับยั้ง02ถูกไหม เจ้าตัวนี้มันยับ02ยับยั้ง02หมดเลยนะครับ เราควรจะมีปากกาหลายๆสีนะครับเพราะว่าการโยงแมปเนี่ย บางทีมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วมันจะเหมือนกับมีเส้นทับกันเยอะถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้ปากกาแค่สีเดียวเนี่ยมันอาจจะ เกิดข้อผิดพลาดจากการมองได้นะครับ เราควรจะมีปากกาหลายๆสีหน่อยนะครับ โอเค ก็เสร็จกันไปครับกับการร่างแมปนะครับ ต่อจากนี้เนี่ย ในขั้นต่อไปเนี่ย หลังจากเราร่างแมปเสร็จเนี่ยครับ เราก็มาดูว่า เอ๊ะ เราได้ใช้รหัสครบไหมนะครับ เราได้ใช้รหัสครบไหมครับ ก็มาดูครับ 01 ใช้ไปแล้วถูกไหม 02 ถูกไหมครับ แล้วก็มีอะไรครับ 03 นะครับ แล้วก็มี 04 05 ถูกไหม 06 07 08 09 10 โอเคครับ ครบ เจ้าตัว GAT เชื่อมโยงเนี่ยจะมีแค่ 10 รหัสเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นความถนัดแพทย์หรือของหมอเนี่ยจะเป็น 20 รหัสเลยนะ ซึ่งมันซับซ้อนมากกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ใช้ทักษะต่างกันค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวใน ตอนช่วงถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของการทดสอบความสมเหตุสมผลถูกไหมครับ มันจะเป็นการที่เราเนี่ยทดสอบว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะครับ เหมือนเป็นการตรวจทานคำตอบนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นการตรวจทานคำตอบโดยใช้ความสมเหตุสมผลนะครับ ของเจ้าตัว เนื้อหาของโจทย์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ อ่านครั้งที่2เสร็จ แล้วก็ร่างรหัสเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบความสมเหตุสมผลนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นการเขียนรหัส แล้วก็เตรียมฝนรหัสนะครับ โอเคครับ ก็ขอให้น้องๆโชคดีครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ